เมื่อจบวิศวะลาออกจากงานมาทำเกษตร เป้าหมายวันละ ห้าร้อย บาท อี พี สิบเจ็ด ไมโครกรีน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดู timelapse ที่ผมทำอยู่บ้านเพื่อนนะครับ
น่าจะสองเดือนได้แล้ว
แล้วก็อีกหน่อยจะพาไปชมฟาร์มผักสลัดของรุ่นพี่ผมนะ อันดับแรกเราก็มาเช็คต้นอ่อนของเราก่อน
รูทีนประจำวันผมก็คือ แช่ บ่ม เพาะ เก็บเกี่ยว ร่อนดิน จบด้วยการโรยเมล็ดนะครับ
ไมโครกรีนที่ผมปลูกรอบนี้ก็จะมีบรอกโคลี บีทรูท Swiss chard อัลฟาฟาอีกอย่างคือผมไม่รู้ว่าแม่งรอบหนึ่งควรกี่เม็ดหรืออะไรยังไง หรือว่าที่เขาสั่งมาคือใส่หมดทั้งซองเลย บางซองมันมี หนึ่งพัน เมล็ด บางซองมี หนึ่งร้อยห้าสิบ เมล็ด บางซองมี สี่ร้อย เมล็ดอย่างนี้ ใครรู้เรื่องไมโครกรีนก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ จะดีมากเลย ตอนนี้เราก็ทำ routine ช่วงเช้าของเราเสร็จแล้ว ปิดท้ายด้วยการแช่เมล็ดนะครับแล้วเขียนวันที่ แล้วก็จบ แล้วเราก็จะไปเพาะไมโครกรีนกัน เราจะมาบอกประโยชน์ของแต่ละสายพันธุ์กันนะครับ อัลฟาฟาสำหรับคนจะใช้ไปกินผักสลัดทำแซนด์วิชหรือขนมปัง สมูทตี้หรืออาหารเช้า ในส่วนของสัตว์จะเป็นอาหารของกระต่าย แกะ ม้า บรอกโคลีก็คล้ายๆกันนะครับ สลัด แล้วก็ไปทำข้าวผัด เมนูผัด เอาไปทำซุป ทานคู่กับซอส ถ้าในส่วนของสัตว์ก็จะเป็นพวกหนูหรือกระต่าย แต่ควรกินให้เหมาะสม Swiss chard ก็สลัดข้าวผัดหรือสตูนะครับ ส่วนอาหารสัตว์ก็เป็นกระต่ายหนู แต่ควรในปริมาณที่เหมาะสมเหมือนกัน การปลูกทุกคนอาจจะหาอะไรเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมมีแบบนี้ใช้ถาดซ้อนทับกันเหมือนเคยนะครับ แล้วคุมความชื้นด้วยถุงพลาสติก แล้วผมก็จะราดน้ำใส่ถุงพลาสติกไปเลยนะครับ ให้มันหนักๆไว้ ต่อไปสายพันธุ์สุดท้ายก็คือบีทรูทสำหรับมนุษย์ก็ไปทำสลัดน้ำผลไม้สมูทตี้อบหรือย่าง
สำหรับสัตว์ไม่ค่อยควรนะครับ เพราะมีน้ำตาลสูง
ไปจะเป็นส่วนของฟาร์มพี่ผมแล้วก็ timelapse บ้านเพื่อนผมแล้วนะครับ ขออนุญาตเล่นเพลง แรกๆพวกผมยังไม่มีเลื่อยไฟฟ้านะ โคตรเหนื่อยอ่ะใช้เลื่อยมือมันเลื่อยไม้สัก ไม้สักนี่ของฟรีนะครับ เพื่อนให้มา เพื่อนเขามีบ้านไม้ที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วพวกนี้มันกองกองทิ้งไว้ก็เลยเอามาใช้แทน เพราะมันหนาแล้วก็มันเหนียวด้วยนะครับ ไม้แดงเหมาะที่จะทำเป็นฐานมาก ตะปูธรรมดาคือตอกไม่เข้านะครับ ต้องใช้ตะปูซีเมนต์ตอกเข้าไป ตอนแรกพวกผักสลัดผมทำไว้อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ย้ายมาที่ตรงนี้ เลยต้องเริ่มทำใหม่กันหมดเลย ช่วงแรกผมก็เลี้ยงแหนแดงรอไปก่อน เพื่อนผมชอบทำบอนไซนะ เลยต้องสร้างดินขึ้นมาเอง นี่ก็เป็นขั้นตอนกางสแลนของพวกเราแล้วเอาสแลนมากางเพื่อกันผักสลัดนี่แหละครับเพราะแดดโดนเต็มๆ ปลูกทีไรก็งอกตลอดตรงนี้ สแลนใช้กัน ยู วี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆกางสแลนเสร็จแล้วผมเอาต้นกล้าผักสลัดไปลงด้วยนะครับ แต่ว่าคลิปไม่มีแล้วเพราะเมมมันเต็มผมก็ลบทิ้งไปแล้ว
จบข่าวอดดู
จริงๆก็สามารถไปดูได้นะครับ เพราะผมปลูกแบบไฟ แอล อี ดีเก่าแรกๆแล้วผมก็ขนมานี่เพื่อให้มันปรับสภาพอากาศก่อนนะครับ
คลิป แล้ว
ไหนจะแดดไหนจะอะไรรอบนี้เราสั่งเลื่อยไฟฟ้ามาแล้วนะครับ
อีก
เพื่อจะทำฐาน คือแบบไอ้เหี้ยทำไมกูไม่สั่งมาตั้งนานแล้ววะ โคตรทุ่นแรงแล้วก็แบบไวจัด ได้มาตอนทำข้างหลังเกือบเสร็จแล้วอะผมก็เลยเอามาทำชั้นวางแทน ชั้นวางพวกเครื่องครัวอะไรอย่างงี้ ชั้นวางช่อดอกอ่าฮะขอบคุณที่ติดตามมาถึง อี พี สิบเจ็ด นะครับ แล้วเป็น อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรรอชมได้เลย จะพาไปชมสวนผักสลัดรุ่นพี่สักวันหนึ่งนะครับ